ເອົາ ຄັບ ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນ ທາງໄກທາງໄກນະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເກດບ້ານນາ ຕາມທີ່ເຄີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີຊ່ວງເຊົ້າໆນຳ ຟ້າຫາກະແຈ້ງເນີໜ້ອຍທຸກຄົນເລີຍ ວ່າຈະອອກໄປຕັດເສົາເລີຍ ອອກໄປແຕ່ເຊົ້າໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄືເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍນະ ເຮົາຈະອອກໄປນະ ເວລາເດີມ 4 ໂມງຫາ 5 ໂມງ ຫາ 5 ໂມງເຊົ້າ ຕອນນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າໄກ່ຍັງລະຂັນ ຂ້ອຍຈະອອກໄປກ່ອນ. ມື້ນີ້ທຸກຄົນໄດ້ເປັນມື້ສຸດທ້າຍແລ້ວຂອງການຢູ່ປ່າຂອງເຮົານະ. ເອົາ ແລ້ວກໍລຸ້ນຕິດຕາມຊົມດຽວ ໝານຫຼືບໍ່ໝານ ເຊົ້າໃນມື້ນີ້ ບໍ່ໝານກໍບໍ່ຈັກໄດ້ວ່າແຫຼະ ມື້ສຸດທ້າຍແລ້ວ.
ຄືມີຫາງໄກ່ເນາະ
ໄດ້ຫຍັງວະ? ອອກມາເລີຍຄົນເອີຍ ໄກ່ຍັງມີຄ່ອຍຫັນຢູ່. ອຸ້ຍ ເຕົ່າທຸກຄົນ ຕິດເຕົ່າ. ຢູ່ກາງທາງໂລດ ພໍດີໝົດ ເຕົ່າເພັດທຸກຄົນເດ້ ອອກມັນ ກໍປະມານໜຶ່ງເດ້ ມັນກໍໄດ້. ໂຊ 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 ໂອ້ ຫາຍເລີຍ ມີເອົາເດີເຕົ່າເອີຍ. ນີ້ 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 ໂອ້ ດິບມາໃນເລີຍ. ໄວ້ຈັບເບິ່ງເພິ່ນຫາຍເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ໄປຈັບເດີ. ມາທຸກຄົນ ມາເຊັກຄວາມເຕົ່ານີ້ ຂ້ອຍເຈີເຕົ່ານີ້ ຂ້ອຍຕັ້ງກ້ອງປະໄວ້ລະ ມັນຊິໄປໄດ້ຈັກນາທີ ມັນຈຶ່ງຍັງໄປ. ຕັ້ງກ້ອງປະໄວ້ນີ້ກາງຫຼັງມັນ ວ່າມັນສຳເລັດ ຂ້ອຍຈະໄປຫາລີແຖວໆນີ້. ໄປປະໄດ້ເຕົ່າເອີຍ.
ฮะทุกคนก็ถือว่าเฮิงพอสมควรเลย มันอันนั้นนะ ยังไปนะประมาณ5-6 นาทีพุ่นละ เอาเอิ้นมาเฮงๆเด้อ อย่าเต่าเอ้ยแต่ว่าคอยไปเอามันเด้อป้าเพิ่นไปทุกคนเด้อ ทางของเพิ่นนั่นละ เกตมันเป็นอย่างนี้เนาะเกตมันเนาะ นี่ก็เต่าเพชรเต่าเพิ่มแบบนี้นะ รูปหูรูปหางมันนะรูปหลังมันนะโอ้มันล้ออ้อรถเต่านะเนาะ ขออนุญาตเด้อเต่าเอ้ยเบิ่งปงบายเบิ่งเนี่ย โอ้มันหายนี่เด้อ แบบนี้จะเต่าเนี่ยทุกคน หางมันจะเป็นแบบนั้นอีกแบบหนึ่งอีก ลักษณะมันดำๆเนาะท้องมันนะ ชักเปลือยอยู่ในท้องมันดำๆ เคิงพอจมโคนเนี่ยเพิ่นยังไปยังยายขึ้นโตนะ ปักใหญ่เต่าเลย ประมาณอยู่น่าจะไปถึงโลนะประมาณนี้นะ นี่นั่น ยังเต็มโตด้วยนะยังละมดไว้ดีนะ ทานมดไว้มันจะกะกว่านี้อีเต่ารุ่นนี้นะ เอายับเฮ้ยอีกก้าวหนึ่งเด้ออย่าเต่า ไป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 หาคบหากินต่อดีกว่าเด้อ คอยตั้งกองปะไว้ให้มันไป เหิงเติบยังไปนะ มาคือว่าแถวนี้นะใกล้มีหันเลย มีชิมไก่ก็ได้ แต่มาผิดทางแล้ว นี่ผ่านต้นเพิ่นดอกไก่แถวนี้หลายวะ มาบ่คันจักโตมินชิมเลย เดินดงเดินป่านี่ไปเจอนึงก็เจอนึงเลย ดีเต่าโลกนี่โอ้ เอามาหาด่านไก่มีหันอยู่ มีแต่เชียงลูกล่าง เดี๋ยวค่อยรอบเนินพุยเลย ไปเบิ่งมันหันบ่ ยามเช้าใช้แต่ไก่เท่านั้นแหละเอามาด่านเพียงทุกคนเลย ก็เหาะนี่บ่มีเนาะแถวนี้นะ โอ้ทุกคนอ่าฮะ ควันไผ่เขาเจ้า ทำจากหมูหั่นเขานอนหั่น พ่อไก่หันแถวนี้นะ คือหอด่านช่วงชุดละ ไก่มีหันอยู่ แต่เว้นก็หารอบไปไหม ทางห้องน้ำไหลนะ ถ้าผลมาละ มันจังไปอันนี้ทุกคนว่า ชนะแบบห้อยกีดเนาะไหลพูดเลย ด้านน้ำยังไหลลงไวนะ แป๊บเดียวเต็มห้วยเต็มห้วย ใส่ห้องแบบนี้ ไปทุกคนไปพระนั้นเลย แต่นี่คนอยู่ละ ไปความไปพระนะ เมื่อกี้นี่ก็ได้ยินเสียงไก่ขันเชิงกันละ ดงที่คอยทะเลเคยมาก็ดงนี่นะ ความด่านน้ำมันนะ โอ้ จะมาฮอดพี่ แถวนี้นี่ทุกคน มาในลายแถวนี้นะ ค่อนข้างอันตรายนิดนึงเจอกับมาในนะ แต่เจ้าลายก็ไม่ค่อยพอมันเนาะ ดงพวกในพวกหันนะ ไก่ป่าบินไปทุกคนเลย ต่อก็เหาะต่อ เหาะฮ้องอยู่ โอ้ ทุกคนเลย ยิงไก่แน่ ยิงกระเหาะแน่ก็ดีนะ ยิงจนท้อละ ยิง 2 บาท ไม่ได้หกโต เฮาไปดงมีพรานหินหมด ดงนี่นะ ขนโห ขนโบจะลุก ขนโหจะลุก เป็นตาย้านทุกคน พอแล้วหมาในมาจอกเลยแถว อย่างลายแถวนะ เป็นเงิมพรานหินไปเลยนะ โอ้ ยิงไก่ไปเถอะ ยิงกระเหาะไปได้ เหาะตอนฮ้องแซวน่ะสี่โตคัก แต่ว่าอดเอาวะ ถ้ายิงไก่ บัดยิงไก่แล้วปืนกัดย่ำอีก ขวาจะเหาะอีก ยิงเหาะก็บีถือ แล้วชาบ เดี๋ยวคิดว่าออกเตอร์พวกนี้นะ ไก่หันมีลายขึ้นมาเทิงมีกะ เห็นขี้กระต่ายสองก้อน คนเคยเห็นนะ แต่ว่าพี่ถ่ายให้เบิ่งช้ำ โอ้ ลายอยู่ด่านพี่ละ เทิงพี่ จนมีสัญญาณเน็ตละ ความสูงมัน เบิ่งทุกคน แดดนะ บ้า หอนเอาอย่างแห้งเลย ก็ได้ ตีกลับละ ข้ามมาพันนี้คือเก่า เมื่อเลยคนนี้ เมื่อได้ยิงเข้าแน่ ยาวความด่านนี่ เพื่อจะยาวความด่านนี้ได้นะ ก็นั้นพอแห้งเติบ กว้างด่านนี่นะ โอ้ วิดด่านนะครับ ผมมาแค่แน่ เย็นแน่นิดนึง นี่จะพอต้องฮ้อนเลย อ่ะทุกคนมาฮอนบอลแล้ว ไหนเลยมาบ่
สมอย
เจ็ดเจ้าเดียววันนี้
ทางเจ้าเด้
ไม่ได้เบอร์ก็เดียว
เจ้าเดียวแล้วเด้
นี่บ่วันนี้นะ
<laughs> นั่นแหละอันกินกะ
มาแต่เหิงด้วย
หึงเต็มเลยนึ่งข้าวสุกเลย
จานเจ้าไม่ท่าด้วยบ่ไง
ตี กันมาปู
ชกทุนบ่วันนี้นะ
จกทึนเลย
<laughs>
ปีไก่ใหญ่เลยมันนี่เลย มีได้เพื่อเลย
มันจะทายยังเต็กเนาะ คอยพบเต้าเป็นน้ำพบเต้านึกไปจักดิ้นเต้านึกอะ
เจ้าก็พบเต้า
<laughs> ไปเช้า
เต้าใหญ่บ่
บ่น้อยก็ลึกลึกเจ้า บ่คิดกรรมแล้วไม่ฮอดดอก
ข้อยก็พบเต่ามื้อนั้นกะ เมื่อวานนี่ประมาณโลนึงนี่แหละ
เล็กเต่าออกมืออยู่มันเสือ
จักเลยเต่าเลยๆก็ได้
พบเต่าที่คนเช้าค่อยทานไปน่ะย่างได้ค่อยได้ ค่อยเพิกบางคน ย่างชัดชัดไป ดีดบางแห้งเห็นแต่บิดโอ้เลอได้
<laughs> เดี๋ยวเต้าก็จะว่า
<laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยว อยู่กินกะ กินตัวที่เฮาได้มาวานนี่ละ เห็นแหงกว่านั้นไว้เมื่อปะตอครอบครัวจากบ้านจิเนาะ
มีมานทำเนาะ
แล้วเฮามีมานไปได้เพิ่นเลยจำเป็นต้องได้กินละ ปีงจำแจ่วกินมื้อนี้นะ เปิดมันกำลังโทร สุดท้ายมันกินของเก่า หายิ่งเด้ตกเจอตกเหนือไปก็ได้ ไปบ่ไม่เคยไปก็ไป โอ้ตกกันตัวนี้ เฮ้ยปิ้งนกนั้นนกข้อตัวนี้นะ อันนี้ไก่
ไม่เตะ อืม ฉันมีต่ำฉันเอาลง นี่
ปิ้งก็น่าจะได้ทุกคนเลย ทุกละ หาน้ำอำในมาหอกกินนะเมย อ๋อ เพลงเขากัดไฟเป็นอยู่นี่ ทุกกระดีเนาะ ตะ เป็นดังกระพอกแล้วตีไปแล้ว เลย มันแข็งบ่ อย่าหนาวเนาะขานี่
เงา
มันนะ
มีสุคัก ตอนเขาปีนพุ่นเนาะ
ทุกคนมา กินยากไปเดี๋ยวมือละ นี่มาละ แล้วมาก็กินชีสอยู่ ปิ้งไก่ใช่ไหม แมงเบยกินน้ำ
เด็กมันก็เบอร์จัง แม่งอันนี้ก็ลง
แล่นตัวแรงลูกนั่นเลย
ลงแล้วแดดตอนนี้ครับ มีหมาผ่านน้อง มีคนมาว้าวเผื่อจะมีหมาผ่าน
มาอ้าค่อยจ่ายมันนะ
โอ้
ทำไม่ไงมัน
หมาผ่านมั้ง
แล่นนี่เลย หามีห้าวมา
ว่าหมามีเห่านั้นบ่
ลูกมันจะห้าว โอ้กินข้าวนี่ อ้อตำรางประเภทตลอด เรียบน้อยจ้ะ เดี๋ยวค่อย กินไก่ช้ำโอ้ยงอง่ายไปเลยเลย เช้านี้ยิงไก่กับบัดหนึ่งได้ตัว ห่อกับบัดหนึ่ง ไปหายิงไก่เด้ที่ตัวแดง ไปยิงยังไม่ได้อยู่ นานทุกคนนี่มัด แบกบันเดียวเลยกับประเภทประจองคนขอเจอติบข้าวนี่เลย เพิ่นจะถอยเพิ่นกะเจอติบข้าวต่อ พอ ตัวจะบายแล้วนั่งอยู่ในอยู่โหยนะแคมโหยนะใช้น้ำง่าย แล้วเลยครับวันนี้ เดินทางกลับบ้านบ่
กลับก่อน รอบหน้าเอาไหมรอบนี้ มีมาแล้วเจอแต่เต่า
ตกกี่บ่มันนี่กะ จะชื่ออยู่
โมงเก้าวันแล้วถึงหึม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 อี3-4 โมง
เอาทุกคน โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวพาเด็กเก็บเครื่องเก็บของเก็บเปห้องมาบ้านละ กราบลาพระเจ้าพ่อแม่พี่น้องลูกวันนี้เลย ขอก็ได้ ขอขอบใจพี่น้องอะไร FC ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี